สวัสดีเช้าวันที่ 4 ตุลาคม 2567 สำหรับเช้าวันนี้ก็มีผลฟุตบอลหลายๆ รายการมาอัปเดตให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมา จะมีรายการไหนที่ลงทำการแข่งขันกันบ้างนั้น เรามาเช็คผลการแข่งขัน และมาอัปเดตตารางคะแนนล่าสุดกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟีฟ่าฟุตซอลเวิลด์คัพซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันรอบรองชนะเลิศกันอีกหนึ่งคู่ และผลเป็นฝรั่งเศส แพ้อาร์เจนตินาไปด้วยสกอร์2-3 ทำให้อาร์เจนตินาจะได้ผ่านเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศไปพบกับบราซิล ส่วนฝรั่งเศสจะเข้าไปชิงอันดับ 3 กับทางยูเครน ซึ่งโปรแกรมนัดชิงชนะเลิศจะลงแข่งขันกันในช่วงค่ำของวันที่ 6 ตุลาคม 2567 ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกซึ่งวันนี้มีเกมของรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 ลงแข่งขันกันไปหลายๆ คู่ โดยเริ่มจากเฟเรนซ์วารอสแพ้ท็อตแนมฮอสเปอร์ไป1-2 คู่ต่อมาเป็นลาซิโอเอาชนะนีสไปได้4-1 เรอัลโซซิดัดแพ้อันเดอร์เลช1-2 และฮอฟเฟนไฮม์เอาชนะดินาโมเคียฟไปได้2-0 คู่ต่อมาเป็นสลาเวียปรากเสมออาแจ็กอัมสเตอร์ดัม1-1 RFS ริกาเสมอกาลาตาซาราย2-2 โอลิมเปียกอสชนะสปอร์ติ้งบราก้า3-0 และ FC คาราบักแพ้โมโมไปด้วยสกอร์1-2 คู่ต่อมาเป็นมัคคาบี้เทลอาวีฟแพ้ FC มิทิวแลนด์0-2 FC ปอร์โตเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป3-3 เอตเลติกบิลเบาชนะอาแซดอักมาไป2-0 เอฟบอกเอาชนะโรม่าไปได้1-0 คู่ต่อมาเป็นกลาสโกเรนเจอร์แพ้โอลิมปิกลียงไป1-4 เบซิกตัสแพ้ไฮทักแฟรงก์เฟิร์ต1-3 FC ทเวนเต้เสมอเฟเนบาเช่1-1 ยูนิยงแซงกิลุสเสมอกับโบโดกลิมไปแบบไม่มีสกอร์ 0-0 คู่ต่อมาเป็น PAOK ซาโลนิกาแพ้สเตอูบูคาเรสต์0-1 และคู่สุดท้ายเอ็นวิกตอเรียพาวเซนเสมอกับลูโดโกเรตไปแบบไม่มีสกอร์ 0-0 ครับ และมาดูสรุปตารางคะแนนยูฟ่ายูโรปาลีกกันครับ โดยหลังจากจบเกมนัดที่ 2 มีถึง 5 ทีมที่สามารถเก็บได้ 6 คะแนนจากการชนะ 2 นัดรวด ซึ่งได้แก่อันดับ 1 ลาซิโอ อันดับ 2 โอลิมปิกลียง อันดับ 3 ท็อตแนมฮอสเปอร์ อันดับ 4 สเตอูบูคาเรสต์ และอันดับ 5 เป็นอันเดอร์เลช ส่วนอันดับ 6-10 ต่างมี 4 คะแนนเท่ากันทั้ง 5 ทีม ซึ่งอันดับ 6 เป็นทางอาแจ็กอัมสเตอร์ดัม อันดับ 7 ไอทักแฟรงก์เฟิร์ต อันดับ 8 กาลาตาซาราย อันดับ 9 FC มิดทิวแลนด์ และอันดับ 10 เป็นสลาเวียปรากครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกซึ่งวันนี้มีเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดแรก ลงแข่งขันกันไปหลายๆคู่ โดยเริ่มจากลีเกียวอร์ซอเอาชนะเรอัลเบติสไปได้1-0 คู่ต่อมาเป็นไฮเดนเฮมเอาชนะโอลิมปิยาลุบยาน่าไป2-1 เซอร์เคบรูสชนะเซนต์กาเลน6-2 FK โมเอาชนะลาน FC ไปได้3-0 คู่ต่อมาเป็นดีนาโมมินแพ้ฮาร์ดไป1-2 โอโมเนียนิโคเซียชนะไวกิงเกอร์เรยาวิกไป4-0 FC โนอาชนะมาลาดาโบเลสลาฟ2-0 แอสตานาเอาชนะบัสคาโทโพลาไปได้1-0 คู่ต่อมาเป็นเชลซีเอาชนะ KAA เกนไปได้4-2 ฟิออเรนติน่าชนะเดอะนิวเซนไป2-0 ลาสลินเสมอกับเยอร์กาเดนไป2-2 และ FC โคเปนเฮเกนแพ้ FC จาเกียวโลเนียไป1-2 คู่ต่อมาเป็น FC ลูกาโนเอาชนะ HJK เฮลซิงกิไปได้3-0 โบแรกบัญญาลูกาเสมอพานาทิไนกอส1-1 แชมร็อกโรเวอร์เสมออโปเอลนิโคเซีย1-1 และเปโตรกุปแพ้ปาฟอส FC ไปด้วยสกอร์1-4 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกกันครับ โดยมีถึง 15 ทีมที่สามารถเก็บ 3 คะแนนได้หลังจากจบนัดแรก ซึ่งเราจะอัปเดตเฉพาะ 10 อันดับแรกที่มีผลต่างประตูได้เสียที่ดีที่สุดครับ โดยอันดับ 1 เป็นเซอร์เคิลบรูซ อันดับ 2 โอโมเนียนิโคเซีย อันดับ 3 ปาฟอส FC อันดับ 4 FC ลูกาโน อันดับ 5 FK โม อันดับ 6 เชลซี อันดับ 7 วิกตอเรียกิมาไร อันดับ 8 ฟิออเรนติน่า อันดับ 9 FC โนอา และอันดับ 10 เป็นทางฮาร์ดครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีก 2 กันบ้างครับ ซึ่งวันนี้มีลงแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 กันไป 5 คู่ โดยเริ่มจากชอนบุกฮุนไดมอเตอร์ เอาชนะเมืองทองยูไนเต็ดไปได้4-1 คายา FC แพ้ซิดนีย์ FC 1-4 อีสเทิร์น FC แพ้ซานเฟรชเช่ฮิโรชิมา2-3 และสลังงอ FC ชนะเซบู FC ไปได้1-0 คู่ต่อมาเป็นเจ้อเจียง FC เอาชนะเปอร์ซิบบันดุงไปได้1-0 ส่วนคู่ระหว่างการท่าเรือ FC พบไลออนซิตี้เซเลอร์มีการเลื่อนการแข่งขันครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนน AFC Champions League 2 กันครับ โดยในกลุ่ม E อันดับ 1 เป็นซิดนีย์ FC ที่มี 6 คะแนน อันดับ 2 ซานเฟรชเช่ฮิโรชิมา 6 คะแนน ส่วนอันดับ 3 และ 4 เป็นอีสเทิร์น FC และคายา FC ที่ยังไม่มีคะแนนครับ มาที่ตารางคะแนนของกลุ่ม F ซึ่งอันดับ 1 เป็นไลออนซิตี้เซเลอร์ที่มี 3 คะแนน อันดับ 2 การท่าเรือ FC 3 คะแนน อันดับ 3 เจ้อเจียง FC 3 คะแนน และอันดับ 4 เปอร์ซิบบันดุงยังไม่มีคะแนนครับ และมาที่ตารางคะแนนของกลุ่ม H ซึ่งอันดับ 1 เป็นชอนบุกฮุนไดมอเตอร์ที่มี 6 คะแนน อันดับ 2 สลังงอ FC 4 คะแนน อันดับ 3 เมืองทองยูไนเต็ด 1 คะแนน และอันดับ 4 เซบู FC ยังไม่มีคะแนนครับ และมาปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอลซาอุดีอาระเบียโปรลีกซึ่งวันนี้มีเกมนัดที่ 6 ของฤดูกาลลงแข่งขันกันไป 3 คู่ โดยคู่แรกเป็นอัลอิติฟากแพ้อัลไรเอ็ดไป0-1 อัลอักดุดแพ้อัลอิติฮัดไป1-2 และอัลเวดาเมกะเสมอกับอัลไฟฮาไปด้วยสกอร์2-2 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนซาอุดีอาระเบียโปรลีกกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นอัลฮิลาลที่มี 15 คะแนน อันดับ 2 อัลอิติฮัด 15 คะแนน อันดับ 3 อัลชบับ 12 คะแนน อันดับ 4 อัลนัสเซอร์ 11 คะแนน และอันดับ 5 เป็นอัลคาลิดิยาที่มี 10 คะแนนครับ และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ